นางเอกระดับนางงาม2เวที ชีวิตกำลังรุ่งพุ่งแรง กลับต้องลงเอยแบบนี้ พูดถึงดารานักแสดงที่มาจากเวทีประกวดนางงามในบ้านเราก็มีหลายคน ที่นึกชื่อออกตอนนี้ก็มีกู้วาสิทธีศรีโลฟุ้ง รองอันดับ2จากเวทีนางสาวไทยปี 2527 หรืออย่างนวรัตน์ยุคตนันท์เธอก็เป็นถึงรองมิสออดัสอันดับหนึ่งและขวัญใจช่างภาพและสื่อมวลชนปี 2518 และอีกคนคือนางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งอย่างเพชรราชวราช ก็ชนะเลิศจากเวทีประกวดเทพธิดาเมษาฮาวายในปี 2504 ตอนนั้นเธอใช้ชื่อในการประกวดว่าปัทมาชาวราช นักแสดงสาวอีกท่านหนึ่งมีชื่อเสียงในระยะสั้น แต่ก็เป็นระยะสั้นๆที่มีคุณภาพ เพราะผลงานของเธอได้รับความนิยมอย่างสูง และเธอก็เป็นหนึ่งในนางเอกสาวที่มาจากเวทีประกวดสาวงามเช่นกัน เธอคนนี้คือวันดีศรีตรัง สาวใต้ตาคมจากย่านตาขาว วันดีศรีตรังมีใจรักทางด้านศิลปิน เธออยากเป็นดารานักแสดง มีนางเอกตลอดกาลอย่างเพชรราชวราชเป็นต้นแบบ เป็นไอดอลมาตั้งแต่เด็กๆ ด้วยความที่เธอต้องอยู่กับย่ามาตั้งแต่จำความได้ อะไรเล่าที่จะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเด็กหญิงตัวน้อยๆได้ดีเท่ากับความฝัน เป็นไม่มี พอเธอเติบโตขึ้นและได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางฝันด้วยการทำมันเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างสง่างาม แต่ที่สุดแล้ว นั่นกลับเป็นเพียงระยะเวลาอันแสนสั้น ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแสนรันทดชวนหดหู่ การงานและความรักคือเส้นทางสองเส้นที่เป็นเส้นขนานกันนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมที่ทุกคนมิอาจลืมลงได้ นี่คือเรื่องราวของนางเอกสาวชื่อดังในอดีต ที่เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ขณะที่กำลังโด่งดังถึงขีดสุด ชนิดที่เรียกว่าเวลานั้นทั้งรูปร่างหน้าตาและฝีมือการแสดง เธอขึ้นชั้นนางเอกอันดับหนึ่งได้อย่างสมศักดิ์ศรี วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2493 เป็นวันที่ครอบครัวบริมาตรสุดแสนจะดีใจเมื่อได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว เป็นเด็กหญิงตัวน้อยๆหน้าตาจิ้มลิ้ม พ่อของเธอคือนายเปรียมบริมาตรหนุ่มมุสลิมมีอาชีพก่อสร้าง และผู้เป็นแม่เป็นสาวจีน ชื่อว่ากิมเจ๊งพิพัฒนกุล ทารกเพศเมียผู้มาใหม่คนนี้ ถูกตั้งชื่อว่าไวดีบริมาตรเพื่อให้คล้องกับชื่อของพี่ชายที่มีชื่อว่าวันชัย แต่น่าสงสารหนูน้อยไวดีกับพี่ชาย ยังไม่ทันที่จะได้เติบโตเพื่อจะโผผินบินเองได้ พ่อกับแม่เป็นอันมาต้องหย่าร้างกัน พ่อไปทางแม่ไปทาง ความหดหู่หม่นหมองครองเนื้อที่หัวใจหนูน้อยทั้งสอง ที่ต้องย้ายไปอยู่กับย่าที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง คนแก่เลี้ยงหลานตามมีตามเกิด มีสุขแบ่งสุขให้หลาน มีหวานแบ่งหวานให้กิน จนหนูน้อยวันชัยกับวัยดี เติบโตขึ้นตามวัย โดยเฉพาะเจ้าคนน้องในวัยกำลังกินกำลังนอน วัยดีมีแววสวยฉายออกมาอย่างเห็นได้ชัด ตาเธอโตดำสวยได้เชื้อแขกจากพ่อมาเต็มร้อย ใบหน้าอมเลือดฝาดเกลี้ยงเกลาได้เชื้อจีนมาจากแม่ไม่มีตกหล่น แม้จะไม่ได้รับความอบอุ่นจากอกพ่อแม่ แต่ย่าก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ส่งเสียสุดกำลังคนแก่ให้เธอได้เล่าเรียนศึกษาถึงชั้นป.4 ก็ออกมาใช้ชีวิตนอกห้องเรียน ปากกัดตีนถีบ ไปตามเส้นทางชะตากรรมที่กำหนดและขีดเส้นเอาไว้แล้ว วัยดีบริมาตรอายุ 17 ปี ความสวยของเธอในละแวกอำเภอนั้นหาที่เทียบไม่ได้เลย ถึงขนาดทางอำเภอได้ติดต่อกับย่า ขอวัยดีไปเข้าประกวดเทพีศรีตรัง ประจำปี 2510 แล้วเธอก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวัง วัยดีคว้าตำแหน่งเทพีศรีตรังมาครองได้สำเร็จ เท่านั้นยังไม่พอ ทางจังหวัดตรังได้ส่งเธอเข้าประกวดนางงามทักษิณในเทศกาลประจำปี 2510 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ผลปรากฏว่าเธอคว้าตำแหน่งนางงามทักษิณมาครองได้อีกตำแหน่งภายในปีเดียว ทั้งสองตำแหน่งจากสองเวที นี่คือโอกาสดีที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อนาคตเธอมีสิทธิ์เป็นตัวแทนสาวภาคใต้ เพื่อก้าวไปสู่การประกวดระดับประเทศ คือประกวดนางสาวไทยได้อย่างแน่นอน แต่ความฝันที่จะได้เป็นนางงามระดับประเทศ และลึกๆได้ก้าวไปสู่การเป็นดารานักแสดงอย่างที่เคยฝันไว้ ต้องดับวูบลง ขณะที่เธอไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าในตัวเมืองตรังอยู่นั้น ได้มีเสี่ยเจ้าของเขียงหมูในจังหวัดตรัง ชื่อสินสินชัย ได้มาขอวัยดี หรือวันดีศรีตรังกับย่าของเธอเพื่อไปเป็นภรรยา ด้วยความหวังดีของย่าที่เห็นว่านายสินสินชัยเองก็ไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เหร่อะไร อีกทั้งยังมีฐานะดี ที่พอทำให้หลานสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างวันดีอยู่อย่างมีสุขได้ทั้งชีวิต จึงตอบตกลงยกหลานสาวให้เสี่ยเคียงหมูไป แต่คุณเอ๋ย วันดีศรีตรังสาวงามจากสองเวที ไม่ได้มีใจรักเสี่ยสินสินชัย ด้วยความยังไร้เดียงสาเรื่องการครัวการคู่ พอย่าให้แต่งก็แต่งไปตามคำย่า เมื่อย่าว่าดี มีหรือหลานสาวตาคมโตคนสวยคนนี้จะปฏิเสธลงได้ ทั้งที่ใจอยากประกวดนางสาวไทย และเป็นดารานักแสดงใจจะขาด เมื่อแต่งงานแล้ว ทุกความฝันก็เป็นอันต้องพับลง อยู่อย่างไม่ได้รักได้ชอบ ชีวิตคู่ระหว่างวันดีกับเสี่ยเขียงหมู สินสินชัย ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ใครๆคิด ทั้งสองมักทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องหึงหวง อย่าลืมว่าวันดีนั้นสวย ขนาดตอนประกวดเทพีศรีตรังนั้น ได้มีคนมีอิทธิพลกว้างขวางอย่างสมชายพงษ์สว่าง หรือวงการนักเลงรู้จักกันดีในนามหยองใบคาน ก็แอบปลื้มอยู่ด้วย เที่ยวคอยตามจีบวันดีอยู่ไม่วาง แม้รู้ว่าฝ่ายหญิงจะมีสามีอยู่แล้วก็ตาม ชีวิตหลังแต่งงานของวันดีกับนายสินสินชัยพ่อค้าหมู ภายนอกอาจดูดีขึ้นสบายขึ้น แต่ข้างในของเธอ วันดีศรีตรัง กลับตรงกันข้าม เธอไม่พร้อมใช้ชีวิตแบบครอบครัว เธอยังเป็นเด็กสาวที่เต็มไปด้วยความฝันทะเยอทะยาน ฝันอยากเป็นนักแสดง ตอนแรกความฝันนี้ใกล้จะเป็นจริงอยู่แล้ว แต่ต้องพังทลายลงไป เพราะการแต่งงานครั้งนี้ แต่แล้ววันหนึ่งในปี 2513 มีช่างภาพท้องถิ่นคนหนึ่ง เคยเจอเธอในงานประกวดเทพีตรัง ปีที่เธอได้รางวัล แล้วจำเธอได้ ได้มาหาวันดี และบอกกับเธอว่า ตอนนี้นิตยสารดาราภาพที่เพื่อนของเขาทำอยู่กำลังคิดจะสร้างหนัง ให้เธอลองไปสมัครดูเผื่อได้ วันดีตื่นเต้นใหญ่ ถึงขนาดแอบหนีเข้ากรุงเทพอย่างไม่บอกใครแม้กระทั่งสามี อย่างนายสินสินชัย เธอแต่งตัวชนิดจัดหนักจัดเต็ม ถอดแบบเสื้อผ้าหน้าผมมาจากเพชรราชวราช ดาราที่เธอชื่นชอบมาทุกกระเบียดนิ้ว แล้วไปถึงออฟฟิศนิตยสารฉบับนั้น ตอนนั้นเปียกโปสเตอร์ผู้กำกับหนุ่มไฟแรงกำลังเตรียมสร้างหนังเรื่องโทน พอวันดีศรีตรังมาในชุดจัดเต็มแต่งหน้าจัด และได้พูดคุยกับเปียกโปสเตอร์ผู้กำกับพู่กันเทวดา ก็ได้บอกกับเธอในตอนนี้ว่า ยังไม่รับนักแสดงหน้าใหม่ และยอมรับว่าวันดีศรีตรังในวันนั้น เป็นเด็กสาวที่หน้าตาดีคนหนึ่ง เปียกโปสเตอร์ได้แนะนำสาวใต้ตาคมคนนี้ว่า โอกาสหน้าถ้าต้องการนักแสดงหน้าใหม่จะเรียกตัว และไม่ต้องแต่งหน้าจัดเต็มมาถึงขนาดนี้ เพราะเราต้องการเห็นใบหน้าที่เป็นธรรมชาติมากกว่า วันดีศรีตรังหอบความผิดหวังกลับเมืองตรัง ไอ้เจ้าความผิดหวังนี่เองที่ไปกระตุ้นความฝันของเธอให้พุ่งสูงขึ้นไปอีก จนกลายเป็นความกล้ากล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยมาก่อน กลับมาหนนี้ เธอคุยกับนายสินสินชัยสามีอย่างเปิดอก ว่าตัวเองอยากเป็นนักแสดงอยากเป็นดารา ขอโอกาสได้ทำตามฝันสักทีเถิด และเพื่อเป็นอิสระในการทำงานด้านบันเทิง เธอขอหย่ากับสินสินชัย แต่ยังใช้ชีวิตร่วมกันอยู่เหมือนเดิม การเป็นดารานักแสดงเธอเชื่อมาตลอดว่าเธอทำได้ และทำได้ดีทีเดียว สุดท้ายนายสินสินชัยก็ตกลงยอมหย่ากันทางนิตินัยหรือทางกฎหมาย แต่ยังใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนเดิม ระหว่างนี้หยองใบคานหรือสมชายพงสว่าง ผู้มีอิทธิพลจากจังหวัดลพบุรี ก็ยังตามตอแยวนเวียนชีวิตเธอไม่ขาด แม้จะรู้ว่าเธอแต่งงานแล้วก็ตาม คนจะดังจะมีชื่อเสียงอะไรก็ฉุดไม่อยู่ห้ามไม่ได้ ต้นปี 2515 วันดีศรีตรังกลับมากรุงเทพอีกครั้ง เพื่อทดสอบหน้ากล้องเป็นนางเอกใหม่ ในหนังเรื่องใหม่ของผู้กำกับหนุ่มไฟแรงคนเดิม อย่างเปียกโปสเตอร์ เรื่องชู้ ปรากฏว่าวันดีทดสอบหน้ากล้องผ่าน ได้แสดงเป็นนางเอกประกบกับพระเอกดังแห่งยุค คือมานพอัศวเทพกับกรุงศรีวิไล เงื่อนไขเรื่องนี้ผู้กำกับบอกว่า เธออาจต้องมีการอวดเนื้อหนังมังสาอยู่บ้าง แต่ก็เพียงโชว์แผ่นหลังเท่านั้น ในส่วนของเนื้อหาในหนังเป็นแค่ผู้หญิงชาวบ้านธรรมดา ไม่มีฉากว่าวิวหวือหวาล่อแหลมอะไร การที่วันดีศรีตรังยอมแก้ผ้าโชว์แผ่นหลังบนปกโปสเตอร์ ของหนังเรื่องชู้นี่เอง สร้างความฮือฮาในหมู่คนดูเป็นอย่างมาก จึงไม่แปลกใจเลย ที่พอหนังเข้าฉายเมื่อปลายปี 2515 สองโรง คือศาลาเฉลิมไทยกับสยาม ปรากฏว่าโรงแตกคนแน่นทุกโรงทุกรอบ นางเอกโชว์แผ่นหลังแบบนี้เป็นของใหม่อยู่มาก จึงกลายเป็นที่สนใจของคนทั่วไป บรรดานักข่าวก็เริ่มสืบค้นประวัติความเป็นมาของเธอเป็นการใหญ่ จนรู้ว่าวันดีศรีตรังเคยแต่งงานมาแล้ว เรื่องนี้โรงวงสวรรค์นักเขียนดังเคยสัมภาษณ์วันดีแบบเจาะลึก ขนาดถึงเรื่องบนเตียง เธอก็ตอบอย่างชัดเจน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เธอยอมรับอย่างสมศักดิ์ศรีว่าเคยแต่งงานมาแล้ว พอบทความที่โรงวงสวรรค์สัมภาษณ์เธอได้ออกไปสู่สาธารณชน เรียกว่ากระแสแรงมาก แทนที่จะเป็นภาพลบ กลับเป็นกระแสชื่นชมที่เธอกล้ายอมรับ เป็นการเปิดศักราชใหม่ของนางเอกไทยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นสาวบริสุทธิ์ หรือถ้ามีคู่ก็ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกต่อไป วันดีศรีตรังเล่นหนังเรื่องชู้เป็นเรื่องแรก แล้วดังเปรี้ยง กับกระแสข่าวนางเอกเคยแต่งงานแล้ว และพอบทสัมภาษณ์ของเธอออกสู่สาธารณชน ผลปรากฏว่าเธอดังเป็นพลุแตก มีผู้สร้างหนังมากมายติดต่อให้วันดีศรีตรังไปเป็นนางเอก เป็นช่วงที่งานกำลังรุ่ง แต่ชีวิตของเธอกลับต้องพบกับเรื่องยุ่งแสนยุ่งแบบยากจะทำใจ กระแสฟ้าผ่านางเอกแม่ม่ายสร้างความฮือฮาแก่วงการเป็นอย่างมาก ใครๆก็อยากได้เธอไปร่วมงานด้วย มีงานแสดงไม่ขาด อย่างปี 2516 ได้ร่วมงานกับผู้กำกับผู้สร้างหนังพิชัยน้อยรอดให้เล่นหนังเรื่องสวรรค์เวียงพิง เป็นหนังบู๊ประชันบทบาทกับกรุงศรีวิไลและไพโรจน์สังวริบุตร ได้ร่วมงานกับผู้กำกับสนานคราประยูรในหนังรักกระจุมกระจิมเรื่องเจ้าชายห่อหมก ได้ร่วมงานกับผู้กำกับโดมแดนไทยในเรื่องยอดสงสาร ได้ร่วมงานกับผู้กำกับเศรษฐีตุ๊กตาทองอย่างวิจิตรคุณาวุฒิเรื่องน้ำเซาะทราย ประชันบทบาทกับมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชมีนาถภูวนัยเป็นพระเอก ช่วงปีแรกนี้วันดีศรีตรังงานชุมมาก มีหนังให้แสดงในช่วงต้นปีถึง 4 เรื่อง และอีก 2 เรื่องในช่วงครึ่งปีหลัง แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่วันดีศรีตรังบอกได้คำเดียวว่า สุดแสนจะอึดอัดและลำบากใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องรันจวนจิต เพราะเธอรู้ดีว่าเรื่องนี้ผู้สร้างก็คือหยองใบคาน หรือสมชายพงษ์สว่าง คนที่คอยเที่ยวไล้เที่ยวคือตามจีบเธอมาโดยตลอด โดยไม่สนใจว่าเธอจะมีสามีแล้ว ใช้ความเป็นผู้เหนือกว่าทั้งกำลังคนและกำลังทรัพย์ วางแผนออกอุบายบีบบังคับให้วันดีศรีตรังต้องแสดงเรื่องนี้ เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับเธอ ในอีกด้านนายศิลป์สินชัยพ่อค้าหมูจากเมืองตรัง ที่ยอมหย่ากับวันดีศรีตรังภรรยาตามความต้องการของเธอ เพื่อเธอจะได้ออกตามฝันมาเป็นนักแสดง แต่ก็เป็นการหย่าแค่ในนาม เพราะตามข้อตกลงทั้งนายศิลป์และวันดีศรีตรังยังใช้ชีวิตเยี่ยงสามีภรรยากันอยู่ พอนายศิลป์เห็นว่าวันดีหายไปนานและกำลังมีชื่อเสียง เขาจึงเข้ากรุงเทพมาใช้ชีวิตคู่กับวันดีอย่างเงียบๆ แต่ก็มีปากเสียงทะเลาะกันตลอด เรื่องนายศิลป์หึงหวงหยองใบคานหรือสมชายพงษ์สว่างที่อุตส่าห์ลงทุนสร้างหนังเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับเธอ หนังเรื่องนี้เกือบทั้งเรื่องถ่ายทำในไร่ของหยองใบคาน ปี 2517 หยองใบคานคุกคามชีวิตวันดีศรีตรังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เรื่องงานตอนนั้นเธอรุ่งโรจน์ขนาดเป็นนางเอกยอดนิยมอันดับต้นๆก็ว่าได้ แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องจบสิ้นลงอย่างกระทันหัน หยองใบคานหรือสมชายพงษ์สว่าง คือน้องชายของลาน้อยใบคาน หรือธงชัยพงษ์สว่าง เป็นผู้มีอิทธิพลระดับเจ้าพ่อในเขตพื้นที่อำเภอชัยบาดาล อำเภอลำนาราย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี หยองใบคานไปเจอวันดีศรีตรังตอนไปจังหวัดตรัง แล้วได้ไปงานประกวดเทพีศรีตรัง พอหยองใบคานเห็นวันดีศรีตรังปุ๊บก็ถูกใจปั๊บ เป็นความชอบที่ฝังใจหยองใบคานตลอดเวลามายาวนาน ถึงขนาดต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเมืองตรังอยู่บ่อยๆ เพื่อตามจีบวันดี แต่วันดีมีสามีแล้ว พอเธอมาเป็นดารานักแสดงก็เลยเข้าทางหยองใบคาน เพราะหนังไทยสมัยก่อนเกือบทุกเรื่องจะไปถ่ายทำแถวจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นอีกจังหวัดที่กลุ่มใบคานมีอิทธิพลอยู่ การเที่ยวไปเที่ยวมาหาวันดีหยองใบคานจึงทำได้ง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น เพราะอยู่ใกล้และเป็นพื้นที่ของตน จนนายศิลป์สินชัยสามีวันดีไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนต้องเดินทางเข้ากรุงเทพและตามเฝ้าวันดีด้วยแรงหึงหวงเมีย เพราะแม้จะหย่ากันแล้วก็เป็นเพียงการหย่าเพื่อบังหน้าเท่านั้น ปี 2517 คือปีทองของวันดีศรีตรัง มีงานแสดงมากมายหลายเรื่อง เธอมีความสุขในการแสดงชนิดทุ่มเทด้วยใจรัก แต่พอกลับบ้านก็ต้องมีปากเสียงทะเลาะกับนายศิลป์สามีทุกครั้ง แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หยองใบคานมาหาเธอที่กองถ่ายหนังสระบุรี แล้วยื่นคำขาดกับวันดีว่าให้แต่งงานกับเขา หยองใบคานใช้คำขู่ต่างๆนานา ปิดท้ายด้วยคำที่ทำให้ใจของเธอแทบแหลกสลาย ถ้าเธอไม่ยอมแต่งงานกับเขา เขาจะฉุดเธอ วันดีตกใจอย่างมาก รีบกลับบ้านบอกให้ศิลป์สินชัยสามีกลับตรังโดยด่วน เพราะขืนอยู่ไปอาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ ส่วนเธอจะขอถ่ายหนังให้จบก่อน แล้วจะรีบตามไป เรื่องนี้นายศิลป์กับวันดีทะเลาะกันอย่างรุนแรง สุดท้าย นายศิลป์ก็ออกจากบ้านไป เป็นการจากแบบไม่ได้เจอกันอีกเลยตลอดชีวิต วันดีถ่ายทำหนังที่ยังเหลืออีก2เรื่อง เมื่อถ่ายทำเสร็จจะกลับบ้าน ก็ปรากฏว่าหยองใบคานหรือสมชายพงษ์สว่างได้มาดักอยู่ก่อนแล้ว และฉุดเธอพาไปไกลถึงประเทศปากีสถาน ชีวิตการเป็นดารานักแสดงของเธอปิดฉากลงแต่เพียงเท่านั้น เธอหายไปจากวงการแบบไร้ร่องรอย เธอหายไปจากวงการหลายเดือน ต้นปี 2518 เธอกลับมาอีกครั้ง ต่อหน้าสื่อมวลชนเธอกล่าวคำขอโทษทั้งน้ำตา เธอมาพร้อมกับชื่อใหม่ว่า สาธนาพงษ์สว่าง ตอนนั้นเธอกำลังตั้งครรภ์ 5-6 เดือนแล้ว และได้ประกาศความลาวงการแสดง แล้วชื่อเธอก็หายไปจากวงการ เธอได้ให้กำเนิดลูกสาวหนึ่งคนชื่อโซเบดาพงษ์สว่าง ซึ่งถือกำเนิดลืมตาดูโลกเพียง 5 เดือน วันดีศรีตรังผู้เป็นแม่ก็เสียชีวิตลงอย่างปริศนา เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2518 สภาพศพไม่มีบาดแผลใด พบเพียงเสื้อผ้าสวมใส่หลุดลุ่ย ซึ่งนายสมชายพงษ์สว่างหรือหยองใบคานผู้เป็นสามีได้อ้างว่าเพราะกินยาเกินขนาด และศพของเธอถูกฝังในสุเหร่ามะบาคุล่านารีกลางเมืองลพบุรีจนถึงปัจจุบันสิริอายุ 25 ปี 6 เดือน 7 วัน ปิดฉากตำนานชีวิตสุดรันทดและน่าสงสารของนางเอกผู้อาภัพวันดีศรีตรังลงตลอดกาลขอร่วมแสดงความระลึกและอาลัย และขอให้จงสู่สุคติครับ